ภาพอะไรครับ
ที่ถอดเสื้อโชว์
อ๋อ <laughs> อ๋อ
รู้ยังว่าเป็นภาพไหน
ไม่รู้ครับ
อ้าว
มันมีถอดเสื้อโชว์ที่โชว์หุ่นไง
อันไหนอ่ะ
อันไหนอ่ะ ล่าสุดปะเนี่ย
แล้วก็ถอดแล้วกันเอาเป็นว่าถอดแล้วกัน
ไม่คือ
ช่วงนี้หุ่นเป็นไงบ้างได้ฟิตหุ่นอะไรบ้าง
หุ่นก็โอเคครับเพราะว่า เราแบบทำงาน ถ่ายซีรีส์ที่มันต้องใช้ร่างกายด้วยเราก็เลยแบบต้องฟิตเพื่อถ่ายซีรีส์ครับก็พอดีเลยที่ได้แบบออกกำลังกายพอดีครับ
ก็เลยได้โชว์เลย
ก็เลยได้ใช้ครับ
อ๋อ
ถือว่าเป็นร่างทองเนาะพี่เคนเนาะ
อ๋อ อ๋ออันนี้เป็นซีรีส์ครับซีรีส์เรื่องใหม่ครับ
เป็นร่างทองเลยเนาะพี่เคนเนาะ
ก็พอได้ครับ
แล้วในนั้นคือปัจจุบันตอนนี้เลยหรือเปล่า
อ๋อตอนนี้ดีกว่าครับ
พูดไม่ได้หรอก
หลักฐานนะ
บ้า
หลักฐานมันยังไม่มาเราขอหลักฐานเลย
มันไม่เห็นหลักฐานนะ
ไม่แต่คือเราต้องเราฟิตไว้อยู่แล้วหรือว่าเพื่อซีรีส์
คือจริงๆเราก็ เล่นมาตลอดครับเรื่อยๆครับเรื่อยๆไม่ค่อยได้โชว์ครับ
แต่ก็ไม่ค่อยเห็น เพราะอะไรคะในเมื่อเราแบบตั้งใจเล่นขนาดนี้แล้ว
ก็แค่เล่นชอบเฉยๆครับไม่ได้แบบมีลง story บ้างนิดหน่อย
แล้วพอหุ่นเราไปร่างทองคนข้างๆว่าไงบ้าง
อ๋อเราร่างทองตลอดอยู่แล้วครับ
คนข้างๆนี่สั่งห้ามไม่แบบว่าห้ามอวด
ห้ามถอดห้ามอะไร
ไม่ครับก็ชวนเขามาออกกำลังกายด้วยครับเดี๋ยวนี้
แต่เธอไม่ห่วงเลยอ่ะ
เขาเป็นคนอย่างนั้น
เขาก็เป็นคนอย่างนั้นเหรอ
ใช่ครับเขาก็จริงๆเขาก็คงนี่แหละแต่เขาก็แบบเป็นคนแบบนิ่งๆอะไรอย่างเงี้ย
ก็คืออยากโชว์ก็โชว์ไปเถอะนี่เหรอ
เราก็ไม่ค่อยได้โชว์อยู่แล้ว
แต่เขาเคยเห็นหมายถึงว่าเคยเห็นว่าเราโชว์
เคยมีแซวๆบ้างครับมีแซวๆบ้างครับแบบ ถ่ายรูปลง story อีกแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
ตำรวจมาลง
<laughs> มีบ้างครับ
คือเจอประโยคนี้ไปมันก็เลยกลายเป็นว่าได้แค่ใน story แหละเนาะ
ไม่คือผมรู้สึกว่าลง story มันแบบแป๊บๆมันก็หายอะไรเงี้ยแต่ถ้าไปอยู่ในหน้า IG บางทีเราเปิดดูแล้วเราก็เขิน
อย่างบางคนที่เขาแบบฟิตหุ่นหรือแบบอะไรเงี้ยเขาก็อยากที่จะให้คนเห็นพัฒนาการอะไรเงี้ยมีวินัยขนาดนี้นะ
ก็เผื่อไปดูในซีรีส์อะไรเงี้ยก็ได้ครับ
แปลว่าในซีรีส์คือได้เห็นทั้งเรื่อง
ไม่ครับมีก็มีแบบแค่ช็อตที่เราแบบต้องต่อยมวยอะไรแค่นี้
มีน้อย
ก็มีบ้างครับ
แล้วมันจะ แบบในชีวิตจริงจะได้เห็นไหมว่าถ่ายแบบเป็นคอลเลกชันนิดนึงอะไรเงี้ยเป็น special
ยังไม่เคยคิดเลยครับ
คิดไหมว่าจะแบบว่าโชว์ร่างทองไล่เราที่เพิ่งลงไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วอะไรเงี้ย
กลางไร่เลย
เออไม่ไล่เราไงสวนเราอะ
200 ไร่ที่เปิดล่าสุด
ให้ผมไปทำอะไรถอดเสื้อ
ถอดเสื้อโชว์
อ๋อเดี๋ยวตอนปลูกต้นใหม่เดี๋ยวอาจจะ
พูดแล้วนะ
พูดแล้ว
พูดแล้วนะพูดแล้ว
เราลอง
ไม่ใช่ใครรอดูนะ
เราลองไลฟ์ดูเราลองไลฟ์ดูเราลองไลฟ์ดูอะไร
แคปไปเฉย
อัปเดตหน่อยพาเอสเธอร์ไปดู ทุเรียน ไม่ทำมานาน
ใช่ก็ทำมาเกือบ2 ปีแล้วครับ มันยากครับ
ปีหน้าได้กินยัง
อะไรนะครับ
ปีหน้าจะได้กินยัง
ยังได้กินแต่ใบไปก่อน
มันดูแลรักษายากเลยเพราะว่ามันยากมากเลย
คือผมว่ามันยากตั้งแต่การวาง layout แล้วครับ ว่าเราควรจะวาง layout ทำอะไรยังไงใช่คือ มันเหมือนเราทำโปรเจกต์ในพื้นที่ใหญ่ๆอะครับ ทุกที่ทุกแบบ มันต้องสำคัญกันหมดอะไรเงี้ย
มันกี่ไร่นะครับ
ตอนนี้ทำอยู่2แปลงครับ2แปลงขนาดกลางก่อนอะไรเงี้ย
กี่พันต้นดีกว่า
ถ้ารวมกันตอนนี้น่าจะประมาณ แป๊บนึงนะครับประมาณไม่ นับอยู่ครับ น่าจะประมาณ 1,200 ต้นครับ
200 ต้นเยอะนะครับพี่
ก็เหนื่อยมากแล้วครับค่อยๆทำครับไม่ไหวครับ
ทำไมถึงเลิกที่จะ ทุเรียนแล้วแบบ
คือ
ใช้เวลานานกว่าจะได้ผล
คือผมอะชอบปลูกต้นไม้ เลี้ยงต้นไม้อยู่แล้วแล้วทีเนี้ยผมก็มีความฝันว่า ผมอยากทำสวนผลไม้อยากแบบ มันเหมือนเป็นความสุขของเราอะไรเงี้ยบางคนเขาอาจจะความสุขของเขาอาจจะแบบ มีรถเก็บของเล่นเก็บอะไรเงี้ยครับแต่ความสุขของเราก็คือเราอยากทำสวนเราก็เลยทำสวนอะไรดีแล้วเรา มีที่อยู่ที่หาดใหญ่พอดีก็เลยโอเคตรงนั้นก็น่าจะเหมาะแก่การปลูกทุเรียนนะอะไรเงี้ยครับก็เลย
กี่ไร่นะพี่
สองแปลงนี่กี่ไร่คะ
สองแปลงตอนนี้ประมาณ70 กว่าครับ
70 กว่า
พอก่อนครับแป๊บนึง
เดินทั่วไหมครับพี่
อะไรนะครับ
เดินทั่วไหมครับ
เดินเหนื่อยครับ คือก็ ค่อยๆทำไปครับเพราะว่ามัน ยากครับยาก
แปลว่าถ้าในอนาคตถ้ามันแบบได้ผลผลิต
คือถ้า ในความรู้สึกคือถ้าเราเก่งพอที่จะโฮทุกอย่างได้แล้วก็ค่อยว่ากันครับแต่ตอนนี้ก็เป็นช่วงของการแบบ ค่อยๆทำไปก่อนในที่แบบเราดูแลไหวอะไรเงี้ย
มันลงทุนดูแลเนี่ยกี่ปีนะถึงจะได้กิน
น่าจะประมาณ 4 ปีครึ่ง
4 ปีครึ่ง
แต่ว่าตลอดระยะ2 ปีที่ผ่านมาเราก็ดูแลตลอดเลยปลูกเองเลย
อ๋อมีปลูกเองบ้างครับ แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนสวนปลูก แต่ก็จะแบบพยายามหารายได้จากทางอื่นมาช่วยสวนด้วยแบบ สวนอาจจะต้องทำอย่างอื่นเพื่อเลี้ยงตัวเองให้ได้ด้วยอะไรเงี้ยครับ ก็เดี๋ยวค่อยๆดูไปครับ ตอนนี้เซ็ตทุกอย่างให้มันเรียบร้อยก่อน
คืออันนี้
เราลงทุนไปเยอะไหมคะเราบอกตัวเลขอะไรได้ไหมคะ
ก็ลงทุนประมาณนึงครับ
ก็คือเป็นเศรษฐีทุเรียนได้เลยไหม
เขาเรียกนายหัวปะ
ไม่ครับ
ไหน
ไม่ครับของผมถือว่าเล็กมากครับ ใช่ครับ
ไม่เล็กนะ70 ไร่
แค่
ไม่เล็กค่ะ
แค่นี้ก็เหนื่อยแล้วครับแค่นี้ก็เหนื่อยแล้วครับ
หลายคนก็เลยบอกว่าเอ้ยสร้างเนื้อสร้างตัวเพราะว่าล่าสุด
เ
เอสเธอร์เขาก็บอกว่าก็พร้อมนะ
ก็ถือว่าเป็นช่วงที่เราต้องเหนื่อยเพราะว่าเรายังมี passion อยู่ ในการที่จะทำในสิ่งที่แบบเราชอบอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ถ้าเราปล่อยเวลานานไปกว่านี้แล้วไปทำอ่ะ มันน่าจะยาก เพราะว่ามันไม่ได้อยู่แบบขับรถใกล้ๆ มันอยู่หาดใหญ่ มันต้องใช้แบบแรงกายแรงใจเยอะอะไรเงี้ยครับ
แล้วที่เอสเขาบอกว่าเขาพร้อมแล้วล่ะคะ
ก็ผมก็อยากพร้อมครับ
ติดอะไรอยู่ติดอะไรอยู่
ติดทำงานหนักครับ ติดทำงานครับ ช่วงนี้ก็แบบทำงานหนักมากครับ ก็ทั้งผมกับเอสก็ทำงานหนักมาก มีแบบหลาย ๆ อย่างที่ต้องทำก่อนอะไรเงี้ย
ถ้าอย่างนั้นมันต้องแบบมีเวลาไหมคะว่าแบบเฮ้ยเราจะทำไป ถึงเมื่อไหร่ก่อนที่เราจะใช้คำว่า
ก็พยายามจะให้มันเร็วที่สุดครับ ก็หลาย ๆ อย่างบางทีก็อาจจะต้องไปตามไทม์ไลน์ ครับผม ก็เดี๋ยวค่อย ๆ ไป
หรือรอทุเรียนออกผลก่อนรอเก็บเกี่ยว
อีก2 ปีนะ
น่ากว่าทุเรียนจะออกน่าจะนานไป
ว้าย เร็วนี้นานไป
ก็ไม่เร็ว ๆ นี้แต่ก็ไม่ได้น่า
ไม่ถึงทุเรียนออก
ก็คือรอลุ้นว่าระหว่างเคนแต่งงานกับทุเรียน
ไปไหนก่อนกัน
เอาปลูกให้แบบค่อย ๆ ไปให้ได้ก่อนครับ
โดนแซวเยอะไหมหลายคนแบบว่าเตรียมที่เตรียมทางเตรียมอะไรแบบพร้อมละ
ก็จริงๆจริงๆน้องอ่ะมาช่วยทำงานมากกว่าก็คือมาช่วยเราถ่ายคอนเทนต์ของเคนภูปังด้วย แล้วก็มาช่วยเรา แบบถ่ายคอนเทนต์เรื่องสวนทุเรียนด้วยอะไรเงี้ยก็จริงๆก็ต้องขอบคุณน้องที่มาช่วยทำงานอะไรเงี้ย <laughs> เหมือนเอาน้องมาเหนื่อยด้วย ครับ
เหมือนน้องนี่เสิร์ฟเรื่องของคอนเทนต์ให้เราแทน
ใช่ครับก็มาช่วยทำคอนเทนต์ด้วยครับ
เขาก็ถือเป็นสายซับเนาะ
ใช่ใช่ใช่ดีครับดี
ก็คือพวกพี่ตัดชุดรอได้แล้วประมาณปีหนึ่ง2 ปีอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ถึง2 ปี2 ปี
เดี๋ยวรอดูแล้วกัน
โอเคนะคะ
แค่ลูกอินเสิร์ตนิดนึงลูก
ปลูกพันธุ์อะไรครับ
น่าจะปลูกหมอนทองเป็นหลัก